ผมช่างม่อนนะครับเป็นช่างบริการประจำศูนย์คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับจะเป็นในส่วนของช่างเทคนิคนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำส่งมอบนะครับการใส่บำรุงรักษานะครับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับเป็นแทรกเตอร์รุ่น M เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับเขาจะมาแนะนำวิธีใช้งานนะครับข้อควรระวังและการบำรุงรักษาว่าใส่จังได บำรุงรักษาจังไดนะครับและมีข้อควรระวังที่ข้อควรระวังจังไดนะครับเริ่มต้นจากแรกนะครับเอาจะมาเบิ้งผมจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับ ก่อนยืนระบบเครื่องยนต์นะครับการ์ดนะครับการ์ดตัวนี้นะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับที่ปรับปรุงมาจากตัวนั้นนะครับซึ่งตาตัวเดิมนะครับลูกค้าบอกว่ามันมันยากคือมันต้องมาปรับนี่ละมูนี่ละเงือกขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้บ่ได้เงือกครับเอาถอดตัวนี้ นะครับสไลด์ออก นะครับสไลด์ออกมาด้านข้าง อ่าคราวนี้ถ้าเขาแค่ว่าอยากเปิดฝากระโปรงเขาก็เพื่อตรวจเช็คเขาก็สามารถเปิดได้เลย นะครับ ก็คือกากกันไม่ต้องเอาก็ได้ อ่าแต่ว่าถ้าว่าเขาอยาก ทำความสะอาดกรองอากาศนะครับก็เขาต้องถอดขยับนะครับกาดตัวนี้ออกนะครับ อ่าดึงออกมา อันนี้คลายหน่อยนึงนะครับ ก็ดึงออกมานะครับมันจะออกได้เท่านี้นะครับคุณพ่อเพราะว่าตัวไล่ล็อกมันจะไล่ล็อกมันจะบ่ชนกับตัวล้อนะครับซึ่งมันแค่เปิดช่องให้เขาสามารถถอดกรองอากาศได้อย่างสะดวกสบายง่ายขึ้นก็เก่านะครับ จุดแรกนะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เอาใหญ่ขึ้นก็เก่านะครับจุไฟนะครับเป็นแบบแบตแห้ง นะครับซึ่งนะครับแบตตัวนี้บ่ได้มีการเติมน้ำกันแต่มีการบำรุงรักษาโดยการหนึ่งอย่าให้ขัวเป็นเกียร์ซาเกียร์หรือว่าให้ขัวมีความแน่นเสมอ นะครับรวมถึงว่ามีการตรวจเช็คว่ามีไฟบ่ถ้าบ่มีไฟเขาจะสังเกตได้ง่ายๆแหละรถมันจะสตาร์ทบ่ติดเขาก็เช็คว่าเอ๊ะแบตบ่เก็บไฟหรือ ที่ไดชาร์จระบบไดชาร์จบ่ชาร์จไฟ นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ในส่วนของแบตเตอรี่ ในส่วนที่สองครับตัวฟิวส์นะครับฟิวส์ควบคุมหลัก จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาสามารถตรวจเช็คในกรณีเกิดปัญหาขึ้นเช่นไฟหน้าบ่ติด รถสตาร์ทบ่ติดต้องเช็คฟิวส์นะครับอันนี้เป็นฟิวส์ main หลักเลย สังเกตถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดระบบไฟหน้าปัดจะบ่มีเลยจะบ่ขึ้นเลยนะครับฟิวส์ตัว main ใหญ่มันนะครับเขาก็มีการตรวจเช็คถ้าขาดก็มีการเปลี่ยนนะครับ ก่อนสิเปลี่ยนเขาต้องหาสาเหตุก่อนยกตัวอย่างเช่นลูกค้าต่อขัวผิดจนทำให้เกิดการช็อตฟิวส์มันจะตัด อ่าเขาเข้าใจว่าเขาตัวผิดเขาก็ต่อให้ถือซะเราค่อยเปลี่ยนฟิวส์กลับไป นะครับอ่าตัวนี้คือชุดกรองฟิวส์นะครับต่อไปนะครับเป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศอย่างที่ที่แจ้งไปกรองอากาศเนี่ยปรับปรุงมาใหม่ ถ้าเป็นเจ็ดซีทเดิมมันจะเป็นกรองเปียกบักไงเลยและคราวนี้เขาจะทำความสะอาดตามชั่วโมงโดยการเปลี่ยนน้ำมัน ซึ่งเปลี่ยนน้ำมันมันก็เพิ่มต้นทุนในการซื้อน้ำมันของตัวน้ำมันเครื่องมาเพิ่ม เขาเลยออกแบบมาใหม่ วิธีการถอดกรองนะครับ เปิดฝาครอบไปซื้อ อ่า นะครับให้เบิ้งนะครับตัวนี้บนนะครับตัวนี้ล่างเนาะนี่ครับเป็นกอง เป็นกองแห้ง บนจากไหนกดลงมาซื้อครับ อ่านี่เป็นกรองแห้ง นะครับเป็นกรองคือความสะดวกของตัวนี้นะครับแต่เขาว่าเอ้ยทำไมกรองแห้งกับรถรุ่นนี้มันเหมาะสมไหมเหมาะสมครับเพราะว่าเขาเจ้าทดสอบมาแล้วว่ามันกรองอากาศได้สะอาดก่อนเข้าระบบเครื่องยนต์ นะครับวิธีทำความสะอาดก็คือใส่ลมเป่าคือกันกับเหมือนรุ่น L วิธีเป่าคือเป่าจากด้านในออกด้านนอกก็คือเป่าพ่นจากด้านในด้านนอกอย่าเป่าดันจากด้านนอกไปทางในนะครับ กรองตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกรองรุ่น L นะครับเขาจะเปลี่ยนถ่ายตามอายุการใช้งานนะครับก็โดยประมาณสองปีหรือ อ่าตามสภาพเช่นเกิดมีรอยฉีกขาดอันนี้ก็คือบ่ให้ใส่แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ นะครับถ้าเป็นกรองรุ่นเดิมเขาจะมีการทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วคราวนี้ถึงระยะหนึ่งต้องเปลี่ยนใหม่ซึ่งตาเปลี่ยนใหม่กรองตัวนั้นนะครับต้นทุนการการต้นอะไรอ่ะมันสูง แต่ตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้มันรุ่น L เลยล่ะ นะครับ และนอกจากนี้นะครับยังปรับปรุงใหม่ตัวของเขาเอาตัวข้างบนออกเอาตัวกรองแก้วออก อ่าเพราะว่ากรองแก้วมีลูกค้าหลายคนที่บ่นว่ามันมองมันบังตาเวลาเขาเฮ็ดงานเวลาเขาขับไปบางคนก็ไปตัดขามันออกให้มันดำๆวิธีใส่ครับ ก็ถอดใส่ครับ แล้วก็ ดันขึ้นหน่อยนึงอ่าดันขึ้นหน่อยนึง เพราะถ้าบ่ดันขึ้นด้านล่างของฝามันจะมีตัวดันดันร่องนี้เนาะใส่ถือครับถ้าใส่นี่มันมันจะใส่บ่เข้า ใส่ถือก็คือร่องตัวนี้จะทำหน้าที่ดันดันตัวนี้ไว้ดันดันกองไว้ให้มันหลุด
มันลงมา
แม่นครับดันกองไว้หลุดมา ตัวครอบกะตัวล็อกกะปกติทางเดิมมัน อ่า สำคัญคือกรองอากาศแล้วต้องดูแลให้สะอาดเพื่อมันจะกรองอากาศที่สะอาดเขาระบบเครื่องยนต์เฮ็ดให้เขารุ่นเขามีกำลังและลดการสึกหรอต่อไปนะครับก็เป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็เหมือนกันกับรุ่นทั่วๆไปที่เป็นเขาต้องดูแลโดยการ เช็คที่หม้อพักนะครับอ่าระดับน้ำนี่ครับสีเขียวนี่ครับ หม้อพักนะครับให้อยู่ขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่าง ส่วนหม้อน้ำนะครับถ้าเขาสิเปิดก็คือต้องตอนที่มันเย็นเท่านั้นก็คือเปิดเพื่อเช็คว่าในหม้อน้ำมีบ่ นะครับแต่โดยมากเวลาเขาทำงาน ถ้าเขาจะเช็คก็คือเช็คที่หม้อพักก็ได้ นะครับ อืมต่อมาฝั่งนี้นะครับอ่าฝั่งนี้ที่เขามาเบิ่งกันนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบ direct injection นะครับเป็นเจ็ดสิบห้าแรงม้า สี่สูบนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกรองดักน้ำ ตรวจเช็คเวลามีน้ำยังลงไปนะครับลูกแดงๆมันจะลอยขึ้นให้เขาทำความสะอาดได้เลยมันลอยขึ้นมันจะลอยได้แค่ชนชนตัวกองกองหยาบ อันนี้คือต้องทำความสะอาดเลยครับ อ่าทำความสะอาดก็แค่ปิดวาล์วแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ทำความล้าง
เอาเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนหยังมันบ่
อ่ากองตัวนี้เป็นกองหยาบบ่เปลี่ยนครับทำความสะอาดได้ แต่กองที่ต้องเปลี่ยนก็คือกองตัวนี้เป็นกองโซล่านะครับก็คือต้องเปลี่ยนทายตามอายุการใช้งานนะครับก็คือเพราะถ้ายันลืมเบิ่งตัวนี้เลยซึ่งตารางการบำรุงรักษามันน่ะออกแบบปรับปรุงมาใหม่นะครับแต่รุ่นเนี่ยนะครับที่ห้าสิบชั่วโมงแรกแล้วก็ ไปที่ห้าร้อยเลย อันนี้ทำความสะอาดอันนี้เปลี่ยนทาย นะครับหรือ เกิดปัญหาขึ้นเช่น น้ำมันที่เขาเติมลงไปอาจจะเกิดการสกปรกเช่นน้ำมันมันสกปรกมากเกินไปนะครับ อันนี้มันจะตันเร็วเขาก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเร็วกว่าปกติ ส่วนตัวนี้กองเครื่องนะครับก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะซึ่งเขาเบิ่งตามตารางตัวนี้นะครับเนาะ อ่า ระบบตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับตัว solenoid solenoid ตัวนี้ทำหน้าที่เปิดปั๊มสตาร์ทไดหมุนแต่บ่ติดนะครับที่ลูกค้าโทรหาผมดูดู ตัว solenoid มันเสียนะครับก็สามารถเปลี่ยนถ่ายได้
เอาอัน
ครับผม
ถ้าเบิดถังเนี่ยน้ำมันเบิดถังมันต้องได้ไล่ต้องปั๊มแบบไรครับ
อ่าแทรกเตอร์คูโบต้าทุกรุ่นที่มีถังน้ำมันอยู่ด้านล่าง
ครับ
อ่ามันจะมีถังน้ำมันอยู่สองแบบ แบบแบบหนึ่งจะมีถังน้ำมันอยู่ด้านล่างโดยมากจะเป็นรุ่น M
ครับ
รุ่นที่หนึ่งจะมีถังน้ำมันอยู่ด้านบนจะเป็นรุ่น L
สมมุติว่าเปิดระบบแยกซ่อมเฮาซ่อมร่องได้บ่
ได้หลายคนเขาจะแยก ยังซี่อันนี้บ่แนะนำ
ครับ
นะครับเพราะว่าการแยกเนี่ยมันจะเหมือนว่ากดเข้าไปเพื่อไล่อากาศออกมาก่อนแล้วก็กดเข้าไปเพื่อดูดน้ำมันขึ้นมานะครับถ้าเขาเฮ็ดเร็วนะครับลิ้นมันจะมีลิ้นลิ้นว่าวอยู่ใต้ตัวเนี่ยมันจะขาด
ครับ ดูดครับโอ้
ถ้าขาดนี่ก็คือต้องเปลี่ยนมัน
ต้องกดน่วงน่วง
อ่าอย่างนี้ครับนับใกล้ๆ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
อ๋อครับ
สามอย่างนี้ครับให้เป็นจังหวะปล่อยให้มันขึ้นนะครับให้เป็นจังหวะอย่างนี้ครับแล้วคราวนี้เขารู้ได้จังไงว่ามันเบิดอ่าไล่อากาศเบิดแล้วมันจะเริ่มตึงๆ
ครับ
ถ้าแรกเขากดมันจะ
ถ้าถึงมือก็โอเค
อ่ามันจะเริ่มตึงมือเราโอเค อันนี้ปุ่มดึงดับนะครับ
เออ
อ่าปุ่มดึงดับหมายถึงว่า รถเขามันจะดับด้วย solenoid ก็คือดับด้วยระบบไฟฟ้าแต่ครั้นี้กรณีเกิดมีปัญหาระบบไฟฟ้าที่เขาดับบ่ได้นะครับถ้ามีปัญหาว่าเอาต่อ
ครับ
solenoid ตัวนี้ออกเพื่อสามารถใช้งานได้ก่อนเนี่ยคือเมืองเบื้องต้นเหมือนการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน
ครับ
นะครับเพราะเหตุไงรถดับบ่ได้ครับเพราะว่าถ้าบุย solenoid ตัวนี้รถจะดับบ่ได้เหตุจังไงเขาสามารถดึงปุ่มนี้
ครับ
รถมันจะดับเองเหมือนการไปปิดน้ำมันของมัน นะครับก็เลยมานี่ นะครับ โอเคฟังพุ่นครับมาฟังพุ่น ไดชาร์จนะครับจะสังเกต ง่ายขึ้น นะครับเราเข้าตัวเช็คก็คือสายพานพัดลมครับตัวนี้ครับ เป็นเมื่อก่อนไอ้สายพานพัดลมของ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเขาพัฒนารุ่นแรกมาจากรุ่นของเจ็ดสิบมันจะมีลูกลอก มันจะมีลูกลอกครับเฮ็ดให้อ่าแมนทำให้
หล่อตี สายพันธุ์เชียง
เกิดการสึกหรอเร็วถ้าเนี่ยเขาจะใส่รุ่นเหมือนรุ่นรุ่นแปดหาเก้าหาเลยก็คือใส่ตัวไดชาร์จตึง ซึ่งมันจะตึงง่ายกว่ากัน การตึงก็คือเหมือนกันว่าเขาไข่น็อตตัวนี้ให้รวมแล้วไข่น็อตตัวล่างให้รวมแล้วก็ดึงไดชาร์จออกมานะครับความตึงของสายพานอ่ะเอานี่ความลองกดตรงนี้กดพื้นที่ย่านี่ไดสตาร์ทก็นี่ครับออกแบบมาใหม่ให้มัน
สายพันธุ์
ไงอ่า
น้ำมันเฮานั่นบ่
แม่นครับตัวนี้การวัดน้ำมันเครื่องนะครับการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ
ช่วงใด
เขาต้องมีวัดโดยปกตินะผมอยากให้วัดทุกเช้าก่อนออกเฮ็ดงานนะครับให้อยู่ขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างจอดรถบนพื้นที่ราบครับ จอดรถบนพื้นที่ราบอย่าให้มันรถเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหรือความหนาเพราะถ้าการความหนาหรือว่าเอียงให้เฮ็ดให้น้ำมันสูงหรือต่ำกว่าปกติ ตรวจเช็คตอนใดนะครับตรวจเช็คน้ำมันตอนใดผมแนะนำทุกเช้าก่อนออกทำงาน ถังน้ำมัน ฝาอยู่นี่นะครับเขาออกแบบมาข้างหน้านะครับการระมัดระวังอย่าไปเหยียบ
ผมเจียวตัวน้อยตัวน้อย
<laughs> มันเป็นพลาสติก นะครับอันนี้กล่องฟิวย่อย กล่องฟิวนะครับมันมันจะบอกแต่บังเอิญมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับให้เขารู้ว่ากล่องฟิวอยู่นี่
ที่ไล่ดี
นะครับ ฟิวส์ที่ควบคุมนะครับจะเป็นแถวนี้กับแถวนี้นะครับอันนี้สำรองฟิวส์สำรองถ้าลูกค้าเอ้ยไฟหน้าผมมาติด เช็คฟิวส์ให้ผมนะอ่าผมจะแนะนำจะเช็คฟิวส์เช็คตัวใดล่ะเดี๋ยวผมจะบอกว่าฟิวส์ตัวที่หนึ่งพอนับลงจากข้างล่างมา อ่าฟิวส์ตัวหนึ่งหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมจะแนะนำเพราะว่าตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษเขาอาจจะเบิ่งยาก
ครับ
เป็นตัวฟิวส์ควบคุมไฟ ระบบต่างๆระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับเอาง่ายๆ อ่าก็คืออยู่นี่ อ่ะขึ้นทั้งรถนะครับ อันแรกนะครับระบบหน้าปัดมันก็จะเหมือนกันตัวนี้วัดรอบเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์อันนี้หนึ่งสองสามนี่คูณด้วยพันนะครับรอบที่หนึ่งพันรอบสองพันรอบสามพันนะครับ รถคันนี้นะครับรุ่น M รอบต่ำจะอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับรอบสูงสุดอยู่สองพันเจ็ดร้อยนะครับคือประมาณเข็มตัวนี้นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวเนาะหน้าปัดแบบดิจิตอลมันจะโชว์เกี่ยวกับความเร็วอ่าเขาลองเปิดครับเปิดสวิตช์แรกๆโอเคอันนี้คือรอบความเร็ว มันจะบอกว่าเวลาตอนเนี้ยคันนี้เขาใส่ความเร็วเท่าไหร่มันจะบอกขึ้นมานะครับด้านล่างคือชั่วโมงการใช้งานซึ่งชั่วโมงตัวนี้มันจะไปไปสอดคล้องกับชั่วโมงการบำรุงรักษาว่า เขาใส่มาจากชั่วโมงแล้ว
คันเราใส่ร้อนเด้ถ้ามันร้อนแรงเด้
ห่อนแห้งห่อนแห้งมันจะขึ้นตัวนี้ครับอันนี้เกจความร้อน
อย่างเดียวที่ครับบันไดนี่
อ๋อเก็บเพราะนั้น
ครับปกติเขาใส่งานถ้าสตาร์ทเครื่องประมาณชั่วโมงหนึ่งเข็มมันจะอยู่ระดับกลาง
อ๋อ
ให้เขาสังเกตนะครับ อ่าระบบแผงหน้าปัดคือมันจะเป็นเหมือนจุดเตือนจุดเตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้รถเฮาอยู่ในสภาวะปกติหรือผิดปกตินะครับถ้ามันอยู่ขีดกลางถือว่าปกติแต่ถ้ามันเริ่มไต่ขึ้นไปหาขีดแดงแสดงว่าผิดปกติเขาต้องหยุดรถเพื่อตรวจสอบว่ามีอย่างผิดปกติเช่นน้ำหม้อน้ำอุดตันหรือตะแกรงหม้อน้ำอุดตันหรือน้ำหม้อหัวหรือสายพานพัดลมย่านนะครับอันนี้ต้องตรวจสอบ นี่คือความร้อนส่วนตัวนี้ระดับน้ำมันโซล่านะครับที่อันนี้ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องไฟแบตเตอรี่จะโชว์ในเรื่องของการชาร์จ การชาร์จหรือว่าแบตเตอรี่บ่มีไฟแล้วแบตเตอรี่บ่เก็บไฟไฟตัวนี้มันจะโชว์ขึ้นเข้ากับมีการตรวจเช็คสายพานพัดลมนะครับ ว่ามันจะขับได้ชาร์จเนาะว่ามันตึงบ่ได้ชาร์จทำงานได้บ่ ตัวที่สองสำคัญสุดก็คือตัวนี้
ครับ
ไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง ถ้าไฟตัวนี้โชว์ขึ้นนะครับ กับบรูยังละต้องหยุดรถเพื่อตรวจสอบก่อนเลยครับ บรูว่าเป็นที่ปัญหาระบบไฟฟ้าหรือ ระบบของตัวเครื่องยนต์ถ้าตัวนี้โซ่ขึ้นเราเฮาบ่มีการตรวจสอบใส่งานไปเหมือนกันง่ายๆล่ะน้ำมันเครื่องบ่ขึ้นไปชะล่มลูกสูบเครื่องนอกครับ
กับพัง
ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีโชว์อันนี้ถ้ามันขึ้น เอ็ม พี เอช นี่คือความเร็วที่เวลาเฮาใส่ว่าตอนนี้เฮาแล่นความเร็วเท่าใดแต่ถ้าเฮากดอีกอันนึง อ่าอ่าตัวนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกับปิกอัพเฮา เฮาใส่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละ
แล่นเป็นกิโลได้
ครับผมแต่นะครับถ้ากดตัวนี้ตัวนี้
ต่อชั่วโมง
อ่าตอนนี้คือ มันจะด้านล่างนะครับมันจะบอกอ่ารอบของ พี ที โอ อ่าพอลองเข้าตัวขั้น พี ที โอ คือตัวนี้ ไฟตัวนี้จะโชว์ขึ้นนั่นแสดงว่าตอนนี้เขากำลังเข้า พี ที โอ เข้า พี ที โอ พี ที โอ คือเข้าบันตัวด้านหลังอ่ะ
ครับ
เวลาเอาไปใส่ยังเอาไปใส่เครื่องพ่นยาเอาไปใส่เครื่องพวกสูบน้ำคือยังต่ออุปกรณ์ข้างนอกแมนสีเขาถูกต้องนะครับ คราวนี้มันจะบอกว่าเขาจะใส่ความเร็วรอบเท่าไหร่
อ๋อ
ข้อสำคัญในการทำงานก็คือเวลาเราทำงานสิทำงานนะครับในการใช้งานครับพยายามชำเลืองดูแผงหน้าปัด ว่าตอนเนี้ยแผงหน้าปัดเขามีโชว์ความผิดปกติอีหยังบอ
มีส่วน
ต่อไปนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้พอเหยียบตัวนี้ตะขอตัวนี้ปุ๊บแล้วก็โยกไปอ่ะตามความอ่าตามความเหมาะสมมาระยะสรีระว่าเขาความยาวสั้นเอออันนี้เบาะเบาะเลื่อนได้ครับ
อ่า ตามความเหมาะสมเจ้าของ บ่ดิ
อ่า
ปรับเดินหน้าจังน้อย
อ่า อ่าเลื่อนหน้าได้เบาะสามารถปรับระดับได้ใกล้ไกลตามสรีระตามช่วงขาเฮานะครับ
ครับ
ด้านซ้ายเป็นคาด
เลื่อนซื้อดอก
ด้านซ้ายเป็นคาดนะครับระบบคาดนะครับอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้มันปรับปรุงระบบคาดมาใหม่เป็นคาดไฮดรอลิกเป็นนะครับเป็นคาดแช่ในน้ำมันซึ่งเขาจะเหยียบคาดหรือบ่เหยียบก็ได้แต่ถ้าเขาคุ้นเคยในการใช้งานเหยียบคาดก็ใส่ ก็บ่มีความเสียหายหยังถ้าเขาบ่ใส่ก็คือสามารถเดินหน้านะครับโดยใช้ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยเขาจะสามารถใส่ระบบนี้ได้ใส่ร่วมกันหรือใส่แยกก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับคาดเขาโดยมากจะใช้ในการเหยียบเพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ลัก อันนี้เกียร์ลักนะครับจากเกียร์เดิมมันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับระบบเกียร์มันเลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากเดิมนะครับสมมุติเขาลงผันบุก
อ่า
ในแปลงที่ดินเหนียว
มันบ่แห้งถอยตัวที
อย่างเงี้ย อ่ามันบอเขาใส่เกียร์สูงเกินไปรถไปบ่ได้เออเออปรับระดับลง
ต่ำลง
ระดับลงถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเขาจะเขาเขาเลยสามารถปรับได้แค่นี้แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังมันเลยสามารถปรับปรับท่อนทอดลงมาได้หลายกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เลือกใส่ตามความเหมาะสมนะครับ
ครับ
อ่า ตัว ตัวนี้ มาด้านนี้นะครับอันนี้อันนี้โฟวิน อ่าถ้าเฮาย่านลืมนะครับให้ดูจากตัวแผนสติกเกอร์นะครับดึงขึ้นใส่สี่ล้อครับ กดลงใช้สองล้อเนี่ยอันตอนนี้อยู่ใส่สี่ล้อครับ ถ้ามันกดลงยากเฮาบ่ต้องไปฝืนมันนะครับขยับตัวรถนิดนึงนะครับขยับเอามือล่างๆครับเอามือล่างๆไว้ขยับตัวรถนิดนึงเดี๋ยวมันก็ลงเอง ส่วนฟังอ่าตัวนี้ อันนี้อันนี้คันหางครับอันนี้ดาบเหมือนกับ เอ็น เจ็ดสิบ ครับเพียงแต่ว่ามันขยับมาเนี่ยถ้ามันเข้ายาก อันนี้เอาออกก็ได้ นี่ขั้นโยกหางครับ ยกอุปกรณ์ขึ้นลงครับ ในสุดคือดาบครับคันดาบดาบก็คือโดยมากเขาจะตั้ง ไว้ตำแหน่งกึ่งกลางสำนี้ นะครับดาบนี่ก็คือความหมายของดาบหมายถึงว่าสมมุติ ดาบนี่คือระบบอัตโนมัติ อัตโนมัติเช่นเขาใส่อุปกรณ์ไปยังให้แปลงนี่นะครับเคยมีการตัดต้นไม้ออก มีตอไม้ใต้ดิน ถ้าเขาใส่อุปกรณ์แล้วอุปกรณ์เกิดไปชนต่อไม้หรือไม้เป็นการตอบสนองอัตโนมัติ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เขาเสียหายเนื่องจากรถเขามีกำลังแรงมาสูงเวลามันเกาะแล้วถ้ามันบดีดขึ้นนะครับอาจจะเกิดความเสียหายกับใบผานใบผานแตกอย่างเงี้ยใบผานบินเล่านะครับถ้าดาบตัวนี้เขาจะตั้งไว้สมมุติเขาไถไปชนต่อนะครับมันจะขึ้นเองแล้วก็ลงเองโดยอัตโนมัติกะเบรกครับสามารถแยกเบรกซ้ายขวาครับดึงไปทางขวาครับ พี่ อ่า
เบรกฝั่งนี้กับเบรกฝั่งนี้
อ่าเบรกฝั่งนี้ครับเบรกของแทรกเตอร์จะมีเฉพาะล้อหลังนะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้คันเร่งมือเนาะระบบไฟปรับปรุงมาใหม่นะครับบ่ได้ใส่สวิตช์ไฟร่วมแล้วนะครับใส่ไฟตัวนี้นะครับอ่าไฟต่ำไฟสูงเนาะแต่ นะครับโอเคอยู่นี่สะดวกสบายเหมือนรถใหญ่เลยละ อ่ะงวกมาด้านหลังนิดนึงไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกปรับอัตราการตกของหาง ให้หางมันลงซ่า มีไว้เพื่ออีกอย่างนะครับเวลาเราใส่อุปกรณ์ที่หนักอย่างเช่นเครื่องปลูกอ้อย
อ่า
ถ้าเขา ว่างหางลงเร็วเกินไปนะครับ
ตึง
มันจะตึงลงแต่ถ้าเขาว่างค่อยๆสังเกตบ่ครับมันจะยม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 
ครับ
เฮ็ดให้กระบอกไฮดรอลิกเข้านะครับมันเสียหายเร็ว
ซุ่มซ้ำใดมันพอดี
ก็คือปรับเลยครับถ้าหมุนขวาสุดนะครับหมุนขวาสุด ข้างว่างหางมันสิบ่ลง คันนี้เข้าเสียให้มันลงเร็วเรื่องซ่าเข้าเปิดเอาครับคอยเปิดหมุนมาทางนี้ อ่าอย่างนี้ครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องชุดกล้องกุญแจ นะครับ กล้องกุญแจไอ้ตัวนี้ตัวชาร์จ โทรศัพท์ มีแถมไปที่เขาที่เมื่อกี้นะครับชุดเก็บเซตที่ไฮมามีตัวเสียบแถมเสียบโทรศัพท์นะครับไฟนะครับไฟเพิ่มมาดวงหลังนะครับ ดวงหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ดวงไอ้ลงหลังดวงหน้านะครับให้ความสว่างมากขึ้นเขาก็เปิดจากตัวนี้ละเปิดจากตัวเดียวกัน นะครับเปิดจากตัวเดียวกันแล้วคราวนี้สมมุติ เขาอยากใส่ตะหลังบ่อยากใส่หนา สวิตช์เปิดปิดอยู่นี่มีครับ โค้งหลังคานะครับออกแบบมาไหมนะครับให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ อ่าคำว่าแข็งแรงก็คือมันถ้าเป็นรุ่นรุ่นก่อนมันจะเป็นโค้งต่อมันจะต่อกันตรงนี้แต่ตัวนี้เขาให้เป็นโค้งเดียวเลย อ่ามันจะผมจะเจอในเรื่องของเวลามันเกิดการพลิกคว่ำโครงสร้างตัวนี้มันจะรองรับ
ครับ
โดยมาก ถ้าเขาบโดดโดดออกจากตัวรถนะครับถ้ารถแค่พลิกคว่ำมาซื้อ เข้าว่าเป็นหยังนะครับโดยการถ้า รัดเข็มขัดอ่ามาด้านหลังครับ อืม นะครับด้านหลังก็คืออ่าตัวนี้นะครับไอตัวดาบที่ผมบอกแหละ ถ้าเขาสิใส่ตั้งระบบดาบเขาต้องถอดแผ่นซิมตัวนี้ออกก่อนนะครับ แผ่นซิมตัวนี้ครับวิธีถอดครับ ดึงตัวนี้ออกครับ
เป็นล็อกดีๆเลย
แล้วก็สไลด์ สไลด์ออกไปซื้อ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบรัดไว้ จะใส่ดาบหรือถอดดาบก็ต่อเมื่อเขาต้องการใส่งานเท่านั้นบ่แนะนำให้ถอดไว้ตลอดเวลา เวลาเขาแลนไอ้ตัวนี้มันก็จะมันก็จะกระแทก มันจะกระแทกตัวนี้ขึ้นมันจะมีระยะ ระยะตึกตักตึกตักดินดินดินมันจะส่งผลกันนะครับควบคุมไปด้านในที่สองตัวนี้การวัดน้ำมันไฮดรอลิกครับ การวัดน้ำมันไฮดรอลิก จอดรถเหมือนบนที่ราบเหมือนกัน
ครับ
นะครับไอเช็ค ให้อยู่ขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่าง โอเคครับคือตัวนี้เนาะ หลังมีตัวหนึ่งถ้าว่าเขาอยากต่อไฮดรอลิกระบบสลีขึ้นมากขึ้นเช่นสลีดำอ่ะที่เขาเห็นมันจะมีตัวเนี้ย control แต่เขาแถมมาเฉพาะรุ่นใน M ไอเก้าแปด ซึ่งเขาสามารถซื้อ control ตัวนี้มาเพิ่มได้ในกรณีไปต่อระบบไฮดรอลิกเพิ่มระบบ safety จะมีสองจุดนะครับอาสวิตเข้าเกียร์ไว้
สตาร์ทบ่
อ่าลองสตาร์ทครับ
บ่ติด
บ่ติดอ่านี่นี่คือถ้าเกียร์ตัวเนี้ยมาอยู่ในตำแหน่งว่างมันจะสตาร์ทบ่ติด อ่าลองสตาร์ทเบิ่ง มา โอเคครับ อ่านี่คือจุดที่หนึ่งถ้าเกียร์ตัวเนี้ยอยู่บ่อยู่ในตำแหน่งว่าง รถจะสตาร์ทบ่ติดตัวที่สองคือตัวนี้ครับ คันเกียร์ พี ที โอ ถ้าบ่อยู่ในตำแหน่งว่างรถจะสตาร์ทบ่ติดเอาลองเข้าเบิ่ง เอาลองสตาร์ท อ่าให้จำไว้ ถ้ารถสตาร์ทบ่ติด ให้สังเกตอยู่สองจุดนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่สังเกตสองจุดนี้ให้ให้สังเกตตัวหนึ่งนะครับเอาแล้วเราลองไปมันจะมีเสียงดังแป๊กอ่าจะมีเสียงดังแป๊ก เห็นไหมครับ ถ้ามันดังแป๊กแล้วสตาร์ทบ่ติดให้เขาลองสังเกตสองจุดนี้นะครับตรวจเช็คว่าอยู่ให้อยู่ในตำแหน่งว่างคราวนี้ ผมจะพาทดลองครับ
เลี้ยงตาย
เอาเอาให้สุดเลยครับเอาให้สุดเลย โอเคครับ คราวนี้อุปกรณ์ยกขึ้นแล้วนะครับเช็คเกียร์ครับการเข้าเกียร์นะครับเริ่มจากเข้าเกียร์ตัวลักอ่าโอเคครับเข้าเกียร์ลองเข้าเกียร์เขาจะเอาตัวเกียร์ไหน อ่าโอเค
สองไปได้เห็นบ่
ได้ครับได้ทุกเกียร์ไปได้ทุกเกียร์ครับ อ่าเดินหน้า อ่าขยับอีกนิดนึงครับอ่า
นี่ไปไกล
<laughs> ไปครับ อ่าอันนี้อันนี้ตอนนี้เขาใส่ four wheel ข้าวสีแลนซื้อใส่สองล้อคือกดลง
คันคันเขาบ่ใส่โฟเด้
กดลงครับกดลงกดลงอ่านี่แหละพอแล้วลงซ้ำนี่ครับอันนี้เพราะว่าเขาเกียร์เกียร์ต่ำนะครับอันนี้เขาอ่าลองเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเอาเอาปลดตัวนี้ปึ๊บ แล้วปรับเกียร์ไหมให้สูงขึ้น อ่าตอนนี้เขาใส่เกียร์ไหนเกียร์สองป่ะ
เกียร์หนึ่งบ่
ใส่เกียร์ห้าด้วยครับเดินนะ ไปครับเบิ้งมาทดสอบครับ ค่อยๆครับเดี๋ยวเบิ้งใส่รถต้อง ไปเลยลองขับแลนเลย เออไปทางนี้ก็ได้ครับ
ข้าวไปขายนี่เนาะ
เออมันมันลงไง
ข้าวมันข้าว
ไป
บัดนี้เปลี่ยนเกียร์เลย
เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเลยครับเหยียบคลัตช์แล้วเปลี่ยนเลยดึงเปลี่ยนเลย
แต่มันคล่องเนาะ
เอาเอาเกียร์หกป่ะ
เมื่อกี้เห็นใส่เกียร์หนึ่งวะ สี่บ่
อ่าสี่
นี่นี่
โอเคครับไป
เข้าเร็วๆไป
ได้ครับ ลองดิ ให้ดึงขึ้นโล่ดึง อ่าปลดเกียร์ตัวนี้ก่อนเออมันจะมันจะของไงเออโอเคไปครับเออเข้าแล้ว เอาเอาหนึ่ง ไป เดินนะ เอออันนี้หนึ่งให้เนี่ยถ้าอยากได้สองให้ก็ดึงล่องปรับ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 เบิ้งเลย อ่าแฟนครับดึงเข้าสองให้ เออ